สวัสดีครับอยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันอีกแล้วกับช่อง fun volleyball ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มีโมเมนต์ความประทับใจความน่ารักกันมาฝากกันอีกแล้วนะครับเป็นภาพความน่ารักของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับกับโค้ชโจเซ่โรเบโตคนนี้ครับทีมชาติบราซิล หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเป็นโค้ชบราซิลมาตั้งแต่นานแล้วนะครับสำหรับโค้ชคนนี้ตั้งแต่รุ่นเจ็ดเซียนอีกนะครับอ่ะก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าทีมชาติบราซิลนี่มีฐานแฟนคลับนะครับแฟนๆชาวไทยเนี่ยเชียร์กันแน่นและก็เยอะมากๆไม่ว่าจะนักกีฬาเองหรือว่าโค้ชเองนะครับสุดยอดโดยเฉพาะคนนี้เลยครับกาบี้โอ้โหกาบี้กิมาเรสครับคือมีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยเชียร์เธอกันเยอะแล้วก็มีฐานแฟนคลับไทยเราเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับกาบี้ครับรองจากที่เชียร์ไทยเราก็น่าจะเชียร์บราซิลนี่แหละครับสำหรับแฟนๆชาวไทยอ่ะโดยล่าสุดนะครับก็มีโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจกันกันมาฝากกันอีกแล้วนะครับเป็นทางโค้ชคนนี้เลยโจเซ่โรเบโตโค้ชทีมชาติบราซิลครับระหว่างที่เดินมาพบปะกับแฟนๆชาวไทยนะครับก็มีแฟนคลับท่านหนึ่งครับก็ได้มีการซื้อกล้วยครับไม่ผิดเลยครับซื้อกล้วยกล้วยจากประเทศไทยเราครับให้กับโค้ชโจเซ่โรเบโตคนนี้น่ารักมากๆครับโค้ชก็รับไว้นะครับแล้วก็ไหว้ขอบคุณหล่อๆเลยนะครับให้แก่แฟนๆชาวไทยคนนี้ครับน่ารักมากๆดูครับและหลังจากนั้นโค้ชก็เดินจากไปครับโอ้โหเห็นแวบๆนะครับในมือนี่ถืออะไรครับโค้ชน่าจะเป็นยาดมไทยนะครับโอ้โหสุดยอดครับอ่ะและนี่ก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งนะครับที่เป็นความประทับใจนะครับของแฟนๆชาวไทยที่มาฝากกันครับสุดยอดมากๆสำหรับแฟนๆชาวไทยต่างชาติให้ความสนใจแล้วก็ชื่นชมกันแน่นและก็เยอะมากๆเลยนะครับคือแฟนๆชาวไทยเนี่ยเชียร์ทุกทีมเลยนะครับไม่สนว่าเป็นทีมไหนมาไทยนี่คือเชียร์ทุกทีมนะครับทั้งบราซิลเนเธอร์แลนด์อิตาลีตุรกีนี่เชียร์หมดเลยครับสุดยอดอ่ะตอนนี้ก็มากันต่อเนื่องนะครับสำหรับกล้วยครับตอนนี้คือกล้วยก่อนหน้านี้ก็มีข้าวเหนียวมะม่วงนะครับข้าวเหนียวหมูปิ้งมะพร้าวดอกไม้นะครับโอ้โหมาคือแบบมากันต่อเนื่องนะครับแฟนๆชาวไทยนี่คือสายเปย์กันสุดๆเลยนะครับอ่ะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ